ก๋วยเตี๋ยว เอาแล้วไปเลยได้หน่อยก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอ่ะเอาก๋วยเตี๋ยวถ้วยเดียวนะคะ เอาเส้นหมี่ค่ะบะหมี่ค่ะ น้ำน้ำตกเจ็ดสีมันนีเจ็ดแสงค่ะ ออกแรงเยอะๆครับอ๋อเพื่อนเป็นคนขี้อายไม่กล้าสั่งกันเลย ขายมานานกี่ปีแล้วคะ
ขายสี่สิบกว่าปีแล้วลูก
โอ้คุณลุงไม่สร้างตึกแล้วเหรอคะตอนนี้
ในนาห้าสิบไร่บ้านล้านกว่าแล้ว
โอ้มรดกเหรอคะ ถ้าตอบว่านี่นี่ฮาเลยนะ แต่ก๋วยเตี๋ยวอันนี้คือแบบดูหน้าตาดีอะ
ไหน
นี่คือ สวยไหมคะ นี่คือก๋วยเตี๋ยวที่ถูกต้อง ที่ถูกต้องตามตำรา แม่นปะคะคุณลุง
อ่า
คุณลุงรู้จักดีเจภูมิไหมคะ
โอ้โหแล้ว
โอ้ย
เขาโบราณเนาะ
อันนี้ออฟฟิศเราได้นี่ออฟฟิศดีเจภูมิได้นี่
แม่นบ่
แมน
แต่มันคน
เอาถามจริงๆ คุณลุงเป็นไทยบ้านไหนคะนี่
ฮะก็ไอ้บุรีรัมย์
โอ้อยู่บุรีรัมย์ไม่เห็นอย่างอยู่กรุงเทพปะนี่
คนไทยสอง มาขายก๋วยเตี๋ยวนี่เถอะ
โอ้
ทำได้
นัวมันนั่นนัวมันมาตักผ่านุ
โอ้ย
เดี๋ยวนี้คุณลุงกันเลย
เลิกแล้ว
ผูท่านเด็กน้อย
เลิกแล้ว
อร่อยมาก
เลิกกับเด็กน้อย
อืมขันตั้งปลาเค็มได้แล้วนัวบ่
นัวแห้งค่ะ ตาก
เลื่อนตาเด้อนอนเถ่าเด้อ
เอินตาแล้วกูประกอบตัดได้ไงเลยว่ะมึงเอาขึ้นมาเซ็นบะมี่ที่กูให้หลายๆนั่นแล้วว่า
เอาไปหนึ่งร้อยบาท
โอ้ยคุณพี่แสบหลายแห้ง
เดี๋ยวเฮาสิได้อีกถ้วยหนึงไป อย่าเด้ออย่าเฮ็ดให้พวกข่อยเด้อพวกข่อย
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
เฮ็ดไทยได้เนี่ย
บ่กิน
บ่ต้อง
บ่เอาเงิน
บ่ต้อง
บ่เอา
นี่
บ่เป็นหยัง
บ่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวกินบ่เบิดค่ะอ้าย
มันจะกินบ่เบิดได้นี่ก็
ว้าวมา
ไล่แล้วแม่ไอ้าย อะไรจ้ะ
อ่าเป็นคนน่ะผู้ดอนขอนแก่นเป็นคนเจ้าผู้ดอนเนาะ
อุดรจ้ะ แมนจ้า
ไอ้นั่นเนาะ
สมมติเราเราถึงเด็กหน่อยตัว มีคนมาตัวกินก๋วยเตี๋ยวฟรีบ่
โอ้หลายคน
เล็กน้อยทุ่มนี่เหรอ
นี่เด้อพี่น้องเด็กหน่อยซุ่มผู้เสียผู้สาวผู้ใดอยากกินก๋วยเตี๋ยวฟรีนี่เด้อก๋วยเตี๋ยวลุงจุกนี่ตัวเราหลด
เขาจะคือ
สวัสดีจ้าคุณพี่
รอสปกทม
เขาคือหูจักซื้อไป
อะไรจ้า
เขาคือหูจักซื้อไป
เอาก็เขียนไปมึงเถอะ
โอ้นอนนะ
เออกติว่าเราโด่งดังได้ละนะเขียนซื้อติดเมืองเกิงใช่ไหม
ไปขี่รถไปแม่น
เอ้าอย่าเฝ้าชี้ไป
ไปขี่ มึงพอไปออกไปไปขี่รถไป
จ้า
ลุงสุกลุงสุกจอดหน่อยนึงเอาคือหูจักซื้อหัวมันเดี๋ยวมันนึกบ้างว่าของเก็บไปไว้
ขอให้โชคดีนะคะ
เอ อ
อ่าข้าววันนี้ลาวันนี้
ขายดีๆเด้อ
ขายดีขายดีเด้อค่ะอ้ายโอ้ยก๋วยเตี๋ยวแซ่บอีดีได้อเนาะขันมาเบิดหมูบากูว่าได้ใจายสองถ้วยนอกนั้นกินฟรี